นี้เนื่องในวันรัฐธรรมนูญค่ะทางประธานรัฐสภาได้ไปเปิดงานวันรัฐธรรมนูญ 67 แล้วก็เรียกร้องให้ประชาชนออกมาปกป้องรัฐธรรมนูญไม่ให้มีการเรียกว่าฉีกซ้ำนะคะแล้วก็แนะด้วยว่าให้ดูตัวอย่างเกาหลีใต้กับตุรกีที่ประชาชนเข้มแข็งแล้วก็ให้อำนาจรัฐสภาในการยับยั้งการใช้อำนาจผู้นำด้วยค่ะในวันมูฮัมหมัดนอมาทาประธานรัฐสภานะคะที่ไปเป็นประธานในการเปิดงานวันรัฐธรรมนูญท่านบอกว่าวันนี้ถือเป็นวันสำคัญของรัฐสภาที่มาจากประชาชนอนุมัติรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศแล้วก็พูดถึงตัวอย่างเหตุการณ์ทางการเมืองในเกาหลีใต้ที่ล่าสุดสภายับยั้งการประกาศกฎอัยการศึกของประธานาธิบดีทำให้เห็นว่าเกาหลีใต้เนี่ยก้าวข้ามมาได้เพราะว่ามีรัฐธรรมนูญที่เข้มแข็งเช่นเดียวกับตุรกีนะคะที่มีประชาชนเข้มแข็งค่ะ
ก็น่าจะมีบทบัญญัติ ว่าด้วยการ ลงโทษ ผู้ที่ กระทำการล้มล้าง รัฐธรรมนูญโดยการปฏิวัติหรือฉีกรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ขอให้บทบัญญัตินั้น นำไปสู่การปฏิบัติแล้วก็ใช้ได้ไม่ใช่เขียนตัวหนังสืออย่างเดียวถ้าถามว่าจะทำยังไง ก็ต้องไปขอดู รัฐธรรมนูญของเกาหลีใต้ ที่เขาเขียนบทบัญญัติไว้แล้วก็เมื่อมีการยึดอำนาจ เขาสามารถจะเอาบทบัญญัตินั้นมาให้สภา ลบล้างอำนาจที่ยึดอำนาจนั้นได้อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆซึ่งผมคิดว่าคนไทยเรา คงเก่งที่จะร่าง อะไรต่างๆให้มันใช้ได้
แล้วก็ยังย้ำด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่เห็นด้วยกับการฉีกรัฐธรรมนูญที่เป็นการอ้างของผู้ปกครองประเทศและเป็นความบกพร่องของสภาคือเป็นข้ออ้างแต่ก็ยอมรับแหละค่ะว่ารัฐสภายังมีข้อบกพร่องผู้บริหารอาจจะไม่ดีแต่ว่าการฉีกรัฐธรรมนูญเกิดรัฐประหารก็แก้ได้นะคะเพราะว่ารัฐสภาเป็นของประชาชนก็มาจากประชาชนเลือกเข้ามาถ้ารัฐสภาไม่ดีก็ต้องยุบหลังจากนั้นประชาชนก็เลือกเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะประชาชนสำคัญที่สุดส่วนในวันนี้นะคะถึงเวลาหรือยังที่จะสร้างสิ่งเหล่านี้นะคะก็ตั้งคำถามกลับไปรัฐธรรมนูญในอนาคตเนี่ยมีนักวิชาการหลายท่านที่ให้ความเห็นส่วนตัวบอกว่าชอบคำพูดของคุณปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะที่บอกว่ารัฐธรรมนูญในอนาคตควรจะมีบทบัญญัติของการป้องกันปฏิวัติรัฐประหารหลักการป้องกันการฉีกรัฐธรรมนูญเหมือนกับที่เกาหลีใต้เขาป้องกันได้นั่นเองนะคะเพราะว่ามีกลไกในสภา นักข่าวถามต่อค่ะว่าที่คุณนิกรจำนงผู้อำนวยการพรรคชาติไทยพัฒนาแนะบอกว่าให้แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญเพียงฉบับเดียวเห็นด้วยไหมประธานวันนอร์บอกว่าจะบอกว่าเห็นด้วยแบบใดแบบหนึ่งไม่ได้นะคะในฐานะที่เป็นประธานรัฐสภาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่เสนอเข้ามา17ฉบับยังไม่มีฉบับไหนที่เสนอแก้ทั้งฉบับทั้งหมดก็จะเป็นเสนอให้แก้ไขรายมาตรานะคะดังนั้นก็จะพิจารณาไปตามที่บรรจุไว้แล้วก็จะมีการเปิดประชุมสภาในวันที่12ธันวาคมนี้จะมาดูว่าร่างที่เสนอเข้ามาฉบับไหนมีความสำคัญก็จะประชุมร่วมกันเพื่อแก้รัฐธรรมนูญนะคะ จะทำช่วงไหนก็คาดว่าจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยแหละค่ะ โดยเฉพาะกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญให้พิจารณาเสร็จสิ้นภายใน 60 วัน พอตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าใกล้ 60 วันแล้วเนี่ยนะคะ รัฐสภาก็จะต้องพิจารณากฎหมายนี้ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้ง 17 ฉบับ ทำคราวเดียวไม่ได้ ต้องดูว่าอันไหนสำคัญก่อนหลัง ส่วนคุณพริศวัชรศิลป์นะคะสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนค่ะก็ได้บอกถึงการที่อดีตรองนายกวิษณุเครืองามบอกว่าถ้าแก้เนี่ยต้องแก้รายมาตราจะเร็วกว่า บอกว่านี่เป็นความเห็นของนายวิษณุนะคะก็แลกเปลี่ยนกันได้แต่ทางพรรคเองสนับสนุนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไปเลยเพราะมองว่าที่ผ่านมามันมีปัญหานะคะแล้วก็เนื้อหาต่างๆเนี่ยมันขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตยก็มองว่าน่าจะต้องแก้ทั้งฉบับแต่เพื่อให้เร็วก็แก้รายมาตราไปก่อนก็เห็นด้วยนะคะ